วันนี้จะพามาแต่งหน้าสวยๆ สไตล์สาวเจนเย่กันจ้า ทากันแดดก่อนเลย ชั่วโมงนี้ก็ต้องมิลเล่ละมะ ใช้ดีมาก ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะสาว ตามด้วย cushion งานซองเบอร์ขาวเหลือง ตัวนี้ให้งานผิวสวยติดทน ให้การปกปิดผิวที่ดีผิวสวยมาก เซ็ตหน้าด้วยแป้งฝุ่นเฮราตัวนี้ก็จะได้งานผิว matte สวย งานคิ้วใช้สีฝุ่นของเซซานได้ความเป็นธรรมชาติละมุนใจ ก็จะใช้สีเข้มเขียนหางใช้สีอ่อนเขียนหัว ตามด้วยมาสคาร่าสีอ่อนของอาชิตา เพิ่มความคิ้วละมุนขึ้นไปอีกทาตาวันนี้ก็จะใช้โทนส้มพีชนะคะ เป็นโทนที่แบบว่าสดใสทาแล้วตาจะดูสว่างดู bright นะคะ ก็เป็นโทนสไตล์สาวเกาหลี ตามด้วย dolly eye กรุบๆก็จะใช้ของลากราสเขียนง่ายมากกรีดอายไลเนอร์ต่อเลยนะคะ ก็จะค่อยๆสะกิดนะว่าเป็นเส้นเล็กๆ อันนี้ของ Brow It นะคะ ใช้ดีมากเวอร์ไมแพนด้าที่เซเว่นก็มีขาย ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยจ้ะ ถ้ารู้สึกว่าไม่พอติดขนตาเพิ่มได้ เพิ่มความแก้มหวานแก้มส้มนะคะ วันนี้ใช้ของ 3CE สีนี้สวยมากทุกคน ในตลับมีไฮไลท์มาให้ด้วย ก็ไลท์ไปเลยจ้ะเพื่อความหน้าพุ่งปังนะงานโหนกงานแก้ม lip tint วันนี้ใช้ของนาดี้สีติดทนมากสีสวยตะกี้ลืมเขียนขอบปากขอวาดเพิ่มนิดนึงขอ top เพิ่มความฉ่ำด้วย lip gloss ของ 3CE อันนี้สีสวยมากอ่ะให้ดูข้างนี้เสร็จแล้วข้างนี้ยังไม่เสร็จเป็นไงจ๊ะอ่ะไปทำผมมานะคะลุควันนี้ก็จะประมาณนี้เลยแต่เดี๋ยวขอ top ด้วยสเปรย์ fix หน้านิดนึงนะ ตัวนี้ใช้ fix เครื่องสำอางได้ดีมากนะคะ มีความติดทนเนาะสำหรับลุควันนี้นะคะ ใครชอบก็แต่งตามมาได้เลย